ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะเผยให้เห็นพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุค่ะไปยืนสังเกตการเยื้องหน้าร้านทองเยาวราชกรุงเทพภายในห้างเทสโก้โลตัสสาขาบึงกาฬค่ะก่อนที่จะเดินเข้าไปที่ร้านทองนะคะแล้วก็ปีนตู้กระจกกวาดทองรูปพรรณและวิ่งหนีไปค่ะ พนักงานร้านทองเล่าว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งค่ะมีชายสวมเสื้อยืดแขนยาวคอกลมสีเทากางเกงขายาวสีดำรองเท้าผ้าใบนะคะสวมหมวกแก๊ปสีเหลืองสะพายกระเป๋าสวมหน้ากากอนามัยสีดำค่ะเดินผ่านหน้าร้านไปหลายครั้งซึ่งคิดว่าเป็นลูกค้าทั่วไปก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะคะแต่ว่าเมื่อช่วงเวลาที่ห้างใกล้ปิดผู้ก่อเหตุกลับเดินเข้ามาที่หน้าร้านทองค่ะจากนั้นก็มีการชักปืนขึ้นมาขู่บังคับให้พนักงานเนี่ยหมอบลงก่อนที่จะกวาดเอาทองคำแล้ววิ่งหลบหนีไป ซึ่งจนถึงขณะนี้นะคะก็ยังไม่สามารถสรุปมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นได้นะคะแต่ว่าในเบื้องต้นค่ะทางตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬนั้นสอบปากคำพนักงานร้านทองและผู้เห็นเหตุการณ์นะคะ ซึ่ง มีการสอบไปแล้วบางส่วนค่ะเช่นเดียวกับทางตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานที่เข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเพื่อเก็บหลักฐานลายนิ้วมือหาเบาะแสของผู้ก่อเหตุต่อไปด้วยค่ะ